ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบีเมืองชนคือเก่านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับM8808 นะครับผมได้รับงานมาให้ส่ามอ้อยนะครับผม กระทั่งบ้านขุมดินมีแล้วครับผมมันจากกิรี ครับผมอยู่กับพางภูราช้างคูปตะโอ้ลม มาได้ อีหยังวะ
เบิ่งว่ากินละเบิ่งว่ากินไหวจะว่าดีดิ
กุ่นเบิดเลย
ฮะ
กินจนกุ่นเบิดบ่
เออกินจะว่าคุณเพิ่นไอ้เหี้ยที่มาบอกเพิ่นเพิ่นมาบ่
โลมพี่น้องโลมตบน้ำใส่
ได้ให้ได้บ่ล่ะ
ได้แตะมองบ่มีน้ำหรอครับ สูบน้ำใส่พี่น้อง ดินหลวม ปลูกบ่ได้ สามได้แต่หมองแหงพี่น้อง หมองสูบน้ำสามไม่ได้ ลมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ คูโบต้า M8808 ครับผม นี่เลย เลยนี่เลย
ขับแต่ง่วงอ่อยมาห้าม
ม่วนเป็นน้ำนี่ก็สิล้างปีใหม่หุ่นละจังสิปลูกได้ครับ
แม่นลามาสามบ่เนาะ
ครับ ครับ
คันเอาคนมาสามมันสิเบิดหลายแม่ว่า
แม่นครับ เบิดหลายแล้ว
เออ เบิดหลายอีหลี
ครับ รถก็แล่นคราวเดียว
เอาแค่นั้นนะรถล่ะ
อันไหนก็ครับ
เนี่ยบอกเขาบ่ได้ยินดอกผัวเว้าบ่หันว่าบ่เป็นตาสาดสิ
<laughs> มันไปบ่ได้ครับ
มันถึงน้ำแล้วสิ
ครับอันนี้หม้องห้อยรถลง
โอ้ สิเบิดบ่ล่ะมันบ่เบิดจังแม่มัน
เลี้ยงว่างได้บ่เบิ่ง
นั่นล่ะแต่เสียใจอีหลีเนี่ย
<laughs> งัวกินอ้อยเบิด
กินจนเอาเบิด เฮาปลูกนั่นก็ดอกเบิดหลายก็ดอก แต่ก่อนก็สูบน้ำใส่สิไข่เนาะล่ะ
ครับ
มันจำเป็น มันก็เฮ็ดไปแล้ว โดนงัวกินกูเลยตูนอ้อยเด้ บ่ออกเลย ตาเขาสิมาแล้วจ้ะ
เจ้าของหน้าบอกใส่อาบ้านครับผม <laughs> จวด สามอ้อยพี่น้องอ้อยบ่เกิด
ได้เข้ามาทำไมเดียว ก็ต้องเดียวเลย
บ้าไว้ก็ได้ครับ
เอาไปน้ำซะเด้อ
ครับ
มันนี่แม่สิไปเข้าบ้านแม่สิไปเอาน้ำไปน้ำ
ครับผม
มันวางซั่น สิบอกแล้วสูบสารนั่นขึ้นมามันสิพ่ออยู่
ก็ได้หดเสียดายมัน
อืม
ไปบอกไอ้หลอยแล้ว เฮ็ดเงาเฮ็ดบ่วงมาห่างเอากวงไปปิ้งกินใส่ปีใหม่นั่น
โอเคครับผมสำหรับแปลงนี้นะครับผมสรุปว่าสูบน้ำใส่ปลูกบ่ได้ รอหลังปีใหม่เด้อ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้บีเมืองชน ฝากกดติดตามด้วยครับผม